ยินดีต้อนรับสู่ DinoTalk ครับค่ำคืนนี้ครับอยู่กับน็อกเส้นหนึบนะครับแล้วก็พี่หนุ่ยไดโนครับสวัสดีครับพี่หนุ่ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เวลาประมาณนี้แหละ 4 ทุ่มนะครับคือบางทีแล้วก็มาวันอาทิตย์บางทีแล้วก็มาวันเสาร์คือมันสามารถปรับเปลี่ยนไม่2วันนี้แหละนะไม่เสาร์ก็อาทิตย์แต่ว่าก็จะพยายามมาเวลาประมาณนี้ 4 ทุ่มโดยประมาณเอาเป็นว่าใครที่สะดวกก็เข้ามาร่วมรับชมพูดคุยกันได้เพราะว่าโปรแกรม StreamYard เนี่ยมันสามารถตอบโต้ได้อ่านคอมเมนต์ของแฟนมวยได้เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลมวยรายการวันลุมพินีสัปดาห์ที่131วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็พูดคุยประเด็นหลังเกมกันหน่อยนะครับว่าคู่ไหนที่เป็นประเด็นให้พูดถึงกันบ้างนะครับแต่ว่าโปรแกรมสัปดาห์หน้ายังไม่ออกนะทัศนะล่วงหน้าเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอใบโปรแกรมออกเดี๋ยวจะมาออกทัศนะล่วงหน้า
ก็ประเด็นในวันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับเรื่องของสรุปผลวันลุมพินี131นะครับศุกร์ที่31ตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็มีโบนัสด้วยนะคู่แรกกติกา MMA นะครับทางด้านของเมลาฟนะครับชนะชาดาดานะครับไปนะครับคู่ที่2เป็นกติกา muaythai รุ่นอะตอมเวทนะครับจีเซงนะครับนักมวยจากฮ่องกงนะครับชนะทางด้านของเมดิสันไปนะครับนักมวยจากฝรั่งเศสถัดไปคู่ที่3นะครับอเล็กซานเดอร์นะครับกับทางด้านของเซอิยะเนี่ยคือคู่นี้เนี่ยจะไม่มีผลเพราะว่าเรื่องของกติกาเนาะน่าจะไปทำฟาวเตะกระจับไปนะครับก็คู่นี้เนี่ยไม่มีผลการตัดสินนะถัดไปครับคู่ที่4ครับกาเบรียลครับชนะทางด้านของทากุครับนักมวยจากญี่ปุ่นไปนะครับคู่ที่5ครับอาเธอร์ครับนักมวยจากฝรั่งเศสครับชนะคะแนนไม่เอกฉันท์นะครับกับทางด้านของจูช่วยนักมวยจากจีนไปนะครับ